เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:11 น.นายกรัฐมนตรีทำบุญครบรอบ 5 ปีวันสวรรคตในหลวงร.9 พร้อมพัฒนาต่อยอดห่วงประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมยืนยันเตรียมแผนไว้แล้วพร้อมเยียวยา 12:26 น.นักเรียนม.4 ถึงม.6 โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกพบส่วนใหญ่เต็มใจฉีดเพราะอยากกลับมาเรียนตามปกติ 12:32 น.ประพิจจันมาอธิบดีกรมชลประทานสั่งเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมดินถล่มน้ำล้นตลิ่งหลังพายุโซนร้อนคมปาสุเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบน 13-14 ตุลาคมนี้ ล่าสุด 12:45 น.วัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในย้ำให้ผู้ประกอบการผลิตสินค้าป้อนตลาดตามปกติตรึงราคาช่วยค่าครองชีพให้ประชาชนต่อ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup